จกต์คู่กันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเราสองคน แต่คือหนูแสดงไม่เป็นไงพี่
เดินหน้าหน่อยลูก
ขึ้นกับพิวเดินหน้านี่ลูก
หนูก็แสดงไม่เป็นแล้วหนูต้องเล่นกับพระเอกพันล้านอีกหนูก็แบบ
หนูตื่นเต้นไหมหนูตื่นเต้นไหม
มีหวั่นหวั่น ตื่นเต้นมาก
หวั่นไหวกับเขาหรือเปล่า เอาพี่
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
อ่ะพี่หมู
อ๋อโอเคหนูเข้ามาเร็ว
พี่หมูก็เพิ่ง
พี่
เอา
หมูเข้าไปเลยครับ
มาพี่หมู
พี่หมูเพิ่งโดนผีอำเมื่อคืนนี้
เอา
ครับผม
โพสใน Facebook ผมก็เลยได้ทราบ
ครับ
เปลี่ยนเรื่องเลยเหรอ
ใช่
ครับ ไปเขาไม่รู้
อาถามพี่หมูเลย
ให้พี่หมูเล่าดีกว่าเรื่องหนัง
เอา อางั้นโปรเจกต์
โปรเจกต์นี้
พี่หมูเดินหน้านิดนึงค่ะเดินหน้าค่ะ
ได้ครับ
ได้ได้ถามถาม
ก็ตอนนี้มีชื่อว่า ProjectRed นะครับก็จะมีเห็นว่ามีสีแดงอยู่
ค่ะ อ่าใช่
ครับก็เป็นสีสำคัญในเรื่องนี้ครับ
การตัดการตัดสินใจร่วมทุนของ พี พี Grid Entertainment กับ Billkin Entertainment ยังไงฮะถึงตัดสินใจร่วมทุนด้วยเลยนอกจากเป็นนักแสดงอย่างเดียว
โอ้
อะไรนะครับ
น่าจะ
ร่วมทุน
น่าจะเป็นเพราะว่าได้ดูโปรเจกต์แล้วก็ชอบนะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ก็คนสนใจก็เลยร่วมกันอันนี้ผม
ก็ก็จริงจริงเป็นเป็นทางเป็นทาง
ทราบประมาณ
จี ดี เอช ครับหรือว่าทางพี่หมูพี่โต้งอะไรเงี้ยโต้งก็มาชวนมาชวนเราสองคนตอนแรกก็ชวนเราเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรเงี้ยรวมถึง พอเราได้คุยกันอะไรเงี้ยมันเราเราเห็นว่าเอ๊ะมันเป็นมันเป็นมันเป็นโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่าเราเราอยากจะ อยากจะมีส่วนร่วมในนี้ด้วยอยากจะลงมาช่วยทำอยากจะลงมาอยากจะลงมาทำให้มันให้มันพิเศษกว่าเดิมอะไรเงี้ยทั้งทั้งใน part ของหนังแล้วก็อย่างที่บอกว่า part อื่นๆที่มากไปกว่าหนังอะไรเงี้ยมันก็เลยมีการร่วมทุนกันระหว่าง บิวกิ้น Entertainment พี พี Krit Entertainment แล้วก็ทาง จี ดี เอช อะไรเงี้ยแล้วก็เลยมาทำโปรเจกต์นี้ร่วมกันอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ ในส่วนที่ที่อาจจะประกาศไปอาจจะมีเป็นเป็นส่วนของภาพยนตร์อะไรเงี้ยส่วนมากกว่านั้นก็ฝากทุกคนรอติดตาม
โอ้อ่ะ พีพีลูก
ครับ
การร่วมทุนกับทางกับทาง จี ดี เอส ของ พี พี กิจ
ก็ดีใจครับ แล้วก็อย่างที่บิวกิ้นบอกเลยว่าตั้งแต่ทาง จี ดี เอส ติดต่อมาว่าแบบอยากให้เล่นภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วพอเหมือนทุกอย่างมัน develop ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราเราก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันที่แบบเป็นอะไรที่ใหม่มากที่เราไม่เคยทำก็ ก็ดีครับหมายความว่า ก็ได้ร่วมทุนสร้าง
ดู
หนูจะเล่นเป็นอะไรก็ได้
อ๋อ เรา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เรามีอำนาจในการในโปรเจกต์นี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่มีเป็นแค่นักแสดง
อ๋อ
เราเห็นอะไรถึงตัดสินใจร่วมลงทุนด้วย
ก็ผมผมว่าตัวตัวตัวโปรเจกต์นี้จริงๆอ่ะผมว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ที่น่าสนใจมากน่าสนุกมากๆอะไรเงี้ยตั้งแต่ตอนที่ที่ที่พี่โต้งมาชวนทำแล้วก็บอกว่าจะได้ร่วมงานกับพี่หมูด้วยแล้วพอคุยกับพี่หมูอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าเออมัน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 คงน่าสนุกถ้าถ้าเราได้ได้ลงมาทำหนังเรื่องนี้ร่วมกันแล้วอย่างที่บอกว่าเราได้ develop อะไรอื่นๆมากไปกว่าหนัง
ครับ
แค่หนังอะไรเงี้ย รวมถึงทั้งในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศด้วย
พี่หมูพอจะ spoil โปรเจกต์หน่อยได้ไหมฮะว่ามันเป็นโปรเจกต์อะไรยังไงสำหรับโปรเจกต์
เพราะเห็นบอกว่าไม่ได้ไม่ได้มีแค่ภาพยนตร์ คนก็เลยเอ๊ะมันจะอะไรยังไง
อะไร
มีแนวอะไรบ้าง
ก็มีแนวแอคชั่นก่อน
อ่า
อะไรอีก
เออ action
อะไร
ต้องทำมาต้องทำมา
เลย
อ่า
comedy
อ่า
เออ
ดราม่า
เออ
thriller
อ่า
เออ
suspense อะไรกันมีอะไรอีก
โอ้มีหลายแนวขนาดนี้เลยเหรอ
หลายแนวหลายแนวเรา
แนวเลย
หลายแนวมากครับ
เรายิงเฮ้ยเฮ้ยนี่มีช็อตละมุกให้ด้วยเนี่ย
อ๋อ ครับ
โอ้ก็อ่านแนวมีแนวอะไรบ้างพี่หมู
ผีมีผีไหม
ผีมี
เออ
มีไหม
มีอะมั้ง
มี
ไม่รู้
อ่า
เอา
มีหลายแนวมากมีหลายแนว
แต่วี ทีอาร์ ที่ปล่อยมาเหมือน challenge ความสามารถของสองคนนี้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะอาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะพี่หมู
พี่โต้งใช้คำว่าอะไรนะ
ก่อนก่อนเริ่มโปรเจกต์พี่โต้งเดิมบอกผมอย่างนี้สะกิดผมเขาบอกว่า พี่จะใช้ค่าตัวของน้องให้คุ้มทุกบาททุกสตางค์
ก็ประมาณนั้น
เกินคุ้มไปตั้งแต่ คิว สี่ครับ
อ่า
โอ้ อ๋อสตาร์ทไปแล้วด้วย
อ่า ตอนนี้คือเหลืออีก
จะจบแล้ว
จะจบแล้ว
อ่า
อีกนิดเดียว
ถ่ายจะจบแล้วครับ
สีแดงคืออะไรฮะ
สีแดงก็คือ yellow
อ่า
ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> เฮ้ย
อ๋อ
เออมันมีมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องสีแดง
ไม่ใช่ อ๋อ ครับ
เป็นเป็นสีสำคัญในเรื่องเลยครับเป็นสีที่เด่นมากในเรื่องแล้วก็
อ่า
สำคัญยังไง
ความสำคัญมันดิวบอกดีไหมอะ
เกิดสำคัญยังไง อืม
ยังนะ
อ่ะก็ได้
อ่า
เดี๋ยวหนูจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังเองค่ะพี่
อ่า
ได้
อ๋อโอเค สีแดงเหรอครับก็เป็นก็เป็นอย่างที่พี่หมูบอกเป็นสีสำคัญในเรื่อง สีแดงสื่อถึงพลัง
มัน
เออ
อืม
มันตีความหมายได้เยอะมากเลยนะสีแดง
ใช่ครับ
เยอะจริงๆครับ
ยัง
เออ
ตีไปทางไหนก็ได้ครับตอนนี้บอกแค่นี้
เออ อืม
ในหนังหลายๆเรื่องก็มีเกี่ยวกับความรักบางเรื่องก็เป็นเรื่องของพลัง
อ่าอ่า อ่า
อ่า
เรื่องความโกรธเรื่องหลายๆเรื่อง
เออหรือความรักความรักมันจะเป็นด้ายแดงไหมฮะ
ไม่แน่
เออได้แดงว่ะ
เรื่องความรักหนูไม่รู้ไงพี่หนูไม่ค่อยมี
อ่า
เออใส
อ่า
คือเป็นเป็นการสัมภาษณ์ที่แบบยากมากเพราะเขาไม่ให้พูดเลยเลย
ใส เออ
ไม่พูดเลยเลยแบบอะไรเลยจริงๆ
จะได้เห็นคร่าวๆเมื่อไหร่ดีคะ
โอเคที่ได้
จะได้เห็นอะไรที่มันมากกว่านี้เพิ่มขึ้น
น่าจะปลายปี
อ่า
อืม
แต่ตัดหลังนับจากวันนี้มันต้องจะมีการปล่อยอะไรออกมาไหมฮะทีละนิดทีละหน่อยจนกว่าถึงวันที่หนังฉายอะไรอย่างนี้หมู
เนอะน่าจะมีปลายปลายปี
ไม่มีไม่มีปล่อยเลยครับไม่
เอา
จริงเหรอ
น่าจะไม่มีปล่อยจนอีกทีนึงคือ
คือหนังฉายเลย
เข้าโรงแล้วก็ออกเลย
เลย
โอ้
แล้วจะพอค่อยปล่อยแล้วพอจบปุ๊บเราค่อยมาปล่อย
ค่อยปล่อย
trailer ทีหลัง
อ่า
อ่า
เซิร์ฟใหม่นะอันนี้คือคำว่าใหม่
แบบใหม่
เป็นเป็นความใหม่
ที่บอก
แบบใหม่
อ่า
โปรเจกต์นี้
เออ
ครับ
โอเคงั้นฝากโปรเจกต์นี้นะ
พี่หมูฝาก
ครับก็ฝากโปรเจกต์ Red Project นี้ด้วยนะครับ
ถ้าหมูฝาก
บิวกิ้น-พีพี ครับ ใช้คุ้มทุกบาททุกสตางค์
เกินคุ้มครับผม
บิวกิ้นหรือพีพีครับ
ใช้
คู่เลย
โอเค โอเคขอบคุณคร
ครับขอบคุณคัร
บั
บ
ถ่ายภาพ insert เดี๋ยวกุ้งกับพี่คู่กัน
โอเคโอเค ทั้งสามท่าน
หมูด้วยกัน
เอาสองคนก่อน
insert ก่อน